นี่นะครับลุงคอยเอาคอยจริงๆนะครับคอยนั่งคอยอยู่ไอ้ถุงปูนเลยลุงคอย
นั่งคอยรอ
เอา เฮ้ยดูดิภูมิใช่ลุงคอยไหม
ไม่น่าใช่
นั่งคอยอยู่ถุงปูนเลยนะครับลุงคอยโอ้ยไม่ใช่ลุงคอยเสื้อส้มนู่นครับเอ้าใส่เสื้อส้มเหมือนผมเมื่อวาน นี่น่าจะเป็นผู้รับเหมานะครับมานั่งคอย อยู่ยอยปูน
นอยบูน
มานั่งคอยที่ถุงปูนนะครับ
นอย นอย
นี่ครับไม่รู้จ้างมาทำอะไรไม่รู้ครับ เอาดูที่สังกะสีเนี่ย
เอานี่นะครับ
<coughs> ใส่ได้ลง
ไปเดิน
เฮ้ยเบิ่งดูผมสังกะสีเอาเลย อึดอยู่
ผมจะขอสามชาให้ดูนะครับ
สับซ่าบ้าเลย
เอาขึ้นนี่สามชา แล้วผมขอให้ฟังแล้วให้ลงไปก่อนนะครับแบบนี้แต่มันไม่ค่อยดัง เอามาผมขอให้ฟังอ่ะทำตัวฟังนะครับ สามชา
สับซ่าอะไร อะไรสับซ่า มีแต่
อ่ะอยากฟังนะครับทุกคนแล้วผม
ไปลง
ฟังนะครับฟังนะครับ
เอาวีบหาตายกันก็โอ้
ผมก็เอามานอนเบนครับรถ โอ้ เปก็ทำมาจากอะไรวะ ห้องน้ำไม่เปิงเนี่ยเล็ก ห้องน้ำนี้ไม่มีใครทำครับเผารัด เดี๋ยวผ่านคนงานเอาน้ำก่อนมัน ห้องน้ำไม่เปิงเขาใช้นี้รัดเนี่ย
อ้าว โอ้ยลืม ถ่ายนิ่งๆหน่อยมันกล้องอ่ะ ดิ้นไปดิ้นมา บอยถ่ายนี่ เนี่ย เฮีย ไปอย่างตายมันก็
เอาถ่ายคนงานถ่ายคนงานเหรอ
เออ เอา อะไรมาหวันกันอีกวะ โอ้ วันตายเลยวะ
แอบถ่ายคนงานกันทุกคน
ไม่มันหวันกันอย่างนี้วะ เอ้า กูลืมนึกดิวะเนี่ย เฮ้ย งงเลย เข้ามาได้ไงวะ
ลงคลิปหน่อยนะไม่ได้ลงปล่อยแล้วตีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา ถ่ายจนความจำเต็มเลย ถ่ายจนถ่ายไม่ได้ จำเต็มอะ ลบทิ้งแล้ววันนี้
ผมก็มานั่งรอในรถมันร้อน
เอาขี้เกียจนะครับ โอ้ตาย มากินฟรีแล้วยังเป็นนั่งรออีก โอ้
อ้าวมาดิไม่นั่งรอก็ได้ดู
ไม่เรียกไม่การ
มาทำไม เปิดไหมล่ะ
ไปจับไส้เนาะ
เปิดไหม
เปิดยังเปิดแล้ว บ้า
ผมจะแกล้งมันนะครับคน
เอาจะว่าอะไร
ไม่ตกใจเหรอ
บอก
ไม่สนุกเลยอ่ะดู ข้อลบอันไหน ข้อลบอันไหน อ่ะมาดูคนงานเฉียบ
แดงแดง
อันนี้ข้อลบ
แดงบวก
เอาไปอ่ะ ใส่เลย
อันนี้ดำแดงบวกโอ้ยไป
มาดูคนงานกันนะครับเนี่ย
อันนี้
คนงานเสียบปลั๊กแล้ว
แดงบวก ดำนี่ครับ ดำปี้
เอาไม่ติดนะครับทุกคน
เอาไม่ติดทิพหาย โอ้ สงสัยจะปวด
ไม่ติดนะครับทุกคน ช่วงเช้าวันนี้ต้อง เอาติดแล้วครับ
ใส่มันล้มเอาไปเฮ็ดก็ มาไหม
สงสัยวันนี้ผมจะควบน้ำทิ้งไม่ต้องทำมันละ รถโดนตะปูมาไหมเนี่ย
ฟังเสียงเปียกอะ ฟังเสียงดิมาใกล้ เห็นไหมเห็นไหมควันออกเลยไหม เปียกอะ มา ยินไหม
กลิ่นไหม้เลยนะครับคน
ฮะ เอาเบิ่งดูไส้รถดูดิ กินไหมเหรอ เอาไม่ใช่เมนคิวอะ โอ้ถ่ายตั้งนานแม่งไม่กดถ่าย <laughs> บ้าแล้ว นี่ครับขี้เกียจนะครับมือกล้องผมเนี่ยขี้เกียจเนี่ย